สวัสดีครับผมวันนี้พบกับช่องไอ้พลายเสาห้านะครับผม สวัสดีตอนเย็นนะครับผม หลังจากกลับมาจากเกี่ยวหญ้าครับผม ไอ้ให้เขากินน้ำตอนเย็นเสร็จครับผม ปล่อยให้เขาเล่น อยู่ด้วยกันครับผม อากาศวันนี้สดใสครับผม อากาศแบบคึกๆหน่อยนิดๆครับผม นี่ครับผม นี่ครับผม หลังจากกลับมาเกี่ยวหญ้าครับผม วันนี้จัดเต็มครับผม ดูครับผม บรรยากาศ สดใสครับผมอ๋อ นำโชคครับผม นำโชค พังนำโชคครับผม วันอ้าวเสาห้าเป็นอะไรลูก ไม่คึกเลยวันนี้เสาห้า อากาศเย็นๆอย่างนี้ครับผมช้าง อารมณ์ดีครับผมอ้วนทุกตัวครับ เฮ้ ไม่นะ อ๋อ อืม นี่ก็จัดดูเต้จะได้ไหม อ๋อเอง นี่ครับผม เขาอ้วนมากครับ เออ ลำเลียมไรเดอโชค แม่แม่แม่ บลึงบลาวอีจะแล้วไหมเง่ <laughs> แต่ขันหลังแต่ขันหลัง ไม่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 ลากี่กี่ กี่อีเด้อไม่เด้อไม่เด้อ อ๋อ อ่าเตะขาหลังครับ นี่ครับดูครับผม ไม่ไม่ไม่จ้าจ้าจีนละเซกิดือ เออ เอ๊ะ คึกอะไรครับตอนนี้ครับตอนเย็นคึกตอนเย็นครับผม เสาห้าไม่คึกเลยเสาห้า เสาห้า เงาหงอยครับวันนี้เสาห้าเงาหงอย เสาห้ามีอารมณ์ <laughs> เสาห้าง่วงนอน เสาห้าวันนี้ แม่ เตือนแล้วเตือนแล้วไหม <laughs> เดี๋ยวครับผม <laughs> ดู เตะขาหลัง <laughs> บรรยากาศครับผมตอนเย็นครับผม คนไหนดูก็อย่าลืมครับผม กดครับกด subscribe ด้วยครับผมฝากติดตามด้วยครับช่องพลายเสาห้าครับผม อันจบแค่นี้ครับผม